อรุณสวัสดิ์ในยามเช้านะคะ บรรยากาศในช่วงเช้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะคลิปนี้คือเราตื่นกันเช้ามากๆ เพราะว่าเราพาเด็กๆมาด้วยนะคะ
และที่สำคัญเลย
คือมีเรือวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก็คือพี่ชาวประมงเขาก็ออกมาทำงานกันแล้วนะคะ เสียงที่ได้ยินก็อยากให้ไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ที่เจนลงนะคะ คือแบบโหเสียงมันดังมาก เช้านี้ตื่นมารับประทานอาหารเช้าก็จะมีข้าวต้มแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มีความรู้สึกว่าพอได้ตื่นเช้าได้รับบรรยากาศอะไรแบบนี้มีเวลาว่างได้ทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลย
และ
คือมันรู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศดีนะคะ ใครที่อยากมาเป็นกรุ๊ปมาแบบครอบครัว หรือใครจะมาเดี่ยวมาตกปลาได้เลยนะ บรรยากาศดีมากๆ ที่เลือกพาเด็กๆมาที่นี่เพราะมีกิจกรรมตกปลาและมีกิจกรรมนั่งเรือชมบรรยากาศด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปนั่งนะ เรือที่กำลังจะจอดเทียบท่าตอนนี้ก็คือเรือของพี่พนักงานที่ทำงานบนนี้ค่ะ ใครอยากหาที่พักผ่อนและได้บรรยากาศ feel แบบนี้ให้มาที่นี่ได้เลยค่ะ ครัวย่าริ้วบางตะปูนเพชรบุรี เนี่ยปลาเยอะจริงๆนะคะ อันเนี้ยปลาอะไรเพื่อนๆช่วยบอกหน่อยค่ะ